สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีวันศุกร์ครับที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาเจอกับเราอีกครั้งเกาะขอบโต๊ะวิเคราะห์บอลมาเจอผมประเทศสปอร์ตเหมือนเดิมเมื่อคืนสามตัวเต็งหน้าช่องก็ได้สดชื่นแบบเต็มๆเลยไปสองก็ เอาบวกครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะบาฟอสไปได้ถึง สามศูนย์ กินเต็มแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นวิลล่าคาคอฟครับ ที่สามารถเปิดบ้านนะอ่า เค เอฟ ลาปีไปได้ สองศูนย์ ก็สดชื่นไปเต็มๆส่วนตัวที่หลับ ก็เป็นเชอรีฟครับต้องบอกว่าเชอรีฟแพ้พลิกล็อกถือว่าพลิกล็อกนะฮะแพ้พลิกล็อกคาบ้านกับซีล่า เอฟ เค ไป ศูนย์หนึ่ง ก็ยังมีลุ้นนัดที่สองอยู่ก็ ลงทุนที่จะคืนฟอร์มไหมโอ้โหเหนือกว่าเยอะเสีย อ่าเชอรีฟแต่ยิงไม่ได้เองครับแล้วก็ยินดีกับสมาชิกที่ได้สดชื่นกันไปด้วยสำหรับสองตัวที่ได้อ่าสองตัวเต็งที่ได้สดชื่นกันไปแล้วก็ ในกลุ่มอยากเข้าไปดูเหลือเกินโอ้โหเมื่อคืนแตกหนักกันอีกแล้วครับทั้งตารางเขียวทั้งแนวอ่าชุดทีเด็ดทั้งอ่าแนวบอลสูงแรกที่เราให้กันไว้บอลสดสูงแรกเนี่ยแตกหนักๆแตกเต็มๆอยากเข้าไปดูเหลือเกินครับจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปครับเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับในกลุ่มเราลองเปิดอกเปิดใจเข้าไปดูโดยเฉพาะใครเป็นสายบอลสดแอดบอกแล้วว่าพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงเมื่อคืนมากันหนักๆมาเต็มยันบอลเช้าเลยนะมายันคู่เผามารัดเลยมากันแบบ แตกกันแบบหนักๆจังๆกันเลยเมื่อเช้าอ่า แล้วก็ส่วนใครจะเอาแนวทางเพิ่มเติมก็นั่นแหละครับจิ้มลิงก์เข้าไปเอาในกลุ่มเลยเข้าไปในครอบครัวได้เลยมีทุกอย่างให้ทุกท่านได้เลือกชมคัดสรรกันอยู่แล้วแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยเราจะมาเจอ กันทุกๆวันวันนี้เหมือนเดิมจัดมาเน้นๆสามตัวเต็งหน้าช่องพร้อมข้อมูลที่ให้ทุกท่าน รับชมรับฟังการก่อนจะทำการตัดสินใจอะไรลงไปในค่ำคืนนี้เรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับคู่แรกครับเป็นศึกโรมาเนียดิวิชั่นหนึ่งครับนัดแรกนัดเปิดฤดูกาลเลยครับก็ เป็นการเจอกันระหว่างครับฟารุคอนสแตนตาครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ยูนิเลียคู่นี้เตะสี่ทุ่มครึ่ง ฟารุสเนี่ยเป็น มีอดีต playmaker ทีมชาติโรมาเนียเป็น ผู้จัดการทีมนะจอร์จี้ฮาจี้ฮะถ้าใครเป็นแฟนบอลยุคเก้าสิบน่าจะคุ้นชื่อเขาดีก็ รับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมในฤดูกาลนี้แล้วก็ผลงานอุ่นเครื่องค่อนข้างดีครับนัดล่าสุดก็สามารถอุ่นเครื่องเอาชนะเซอัวบูคาเรสมาได้ถึง สามศูนย์ เลยก็ถือว่าโอเคเลยส่วนยูนิเลียสโบโบเซียเนี่ยก็เพิ่งขึ้นชั้นขึ้นมาครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจาก โรมาเนียดิวิชั่นสองก็มาเจองานหนักแต่นัดแรกนี่เลยค่ำคืนนี้ฟารุสแบกมาแค่ไม่ถึงลูกต้องการลูกหนึ่งเพื่อจะยิ้มมุมปากกันรอดตัวแล้วแล้วก็ ถ้าเปิดอย่างเงี้ยผมว่าด้วยชื่อชั้นและศักยภาพของทีมค่อนข้างที่จะเหนือกว่าพอสมควรเลยสำหรับฟารุสและก็น่าจะ ปิดจ็อบในบ้านได้หนึ่งลูกมีแน่ๆและถ้าได้ไวผมว่าคู่นี้น่าจะไหลครับน้องใหม่ไม่น่าจะต้านอยู่เพราะ ก็ถ้าลงตัวไม้ก็เริ่มลงตัวในระดับหนึ่งแล้วฟารุสอุ่นเครื่องก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็ ต้องบอกว่ามันเหนือกว่าทุกกระบวนท่าอยู่แล้วครับสำหรับ ฟารุสเพราะมันทีมใหญ่ระดับในลีกด้วยแล้วก็มาเจอกับทีมน้องใหม่อย่างยูนิเลียเนี่ยในน่าจะรอดค่ำคืนนี้ตัวแรกไปฟารุส รับรองมีเฮส่วนคู่ที่สองครับเป็นศึกเอ่อ นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับซาลซ์บวกครับทีมอันดับสิบห้าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโลเซนบอกคู่นี้ต้องบอกว่า ฟอร์ม ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรอ่าซาลซ์บวกเพิ่งคืนฟอร์ม จากห้านัดหลังสุดเพิ่งชนะได้แค่นัดเดียวคือนัดที่แล้วครับที่สามารถเอาชนะอีติเซนเซเลียมาได้ สองหนึ่ง ในบ้านตัวเองด้วยแล้วก็ ส่วนโรเซนบอกห้านัดหลังสุดก็อาจจะมีแพ้ชนะเสมอสลับกันไปชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดสามารถเปิดบ้านชนะออสมาได้ สองหนึ่ง ก็คู่นี้ถึงแม้ว่าฟอร์มทีมเยือนของโรเซนบอกจะไม่ค่อยดีอ่ะหกนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วแพ้ไปถึงสี่ยิงได้แค่เก้าเสียถึงสิบสี่ประตูแต่ฟอร์มในบ้านของซาลซ์บวกก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรมากมายเหมือนกันครับหกนัดชนะหนึ่งแพ้ไปห้ายิงได้ยิงในบ้านได้แค่สี่ลูกอ่ะแล้วก็เสียไปถึงสิบห้า ค่ำคืนนี้จะบอกว่า ถึงแม้ว่าอ่าเลดเปิดมาแบบมันมันมีข้อสงสัยมั้ยมันก็มีข้อสงสัยหน่อยๆนะคือเปิดเสมอที่ซาลซ์บวกเฉยเลยครับคืนนี้ก็ต้องบอกว่า เสมอเจ้าบ้านอย่างเงี้ย มันอาจจะมี มุมพลิกผันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าเทียบด้วยฟอร์มณปัจจุบันถึงแม้ว่า head to head การมาเยือนที่นี่โรเซนบอกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เถอะนัดที่แล้วที่มาเยือนก็แพ้ไปถึง ห้าสอง ก็เป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะฮะเป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ซาลซ์บวกก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมนึงแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ส่วนโรเซนบอกก็ต้องกระแทนอยู่กลางๆตารางก็ ถ้าจะเอาวัดใจอย่างนี้นะ แอดถ้าพูดตรงๆก็อยากนอนรออยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านนะฮะเผื่อค่ำคืนนี้จะมีฮึดหน่อยมันหนีจากโซนท้ายตารางขึ้นมาหน่อยมันอยู่รองบวยตอนนี้มีสิบหกทีมนอร์เวย์ตอนนี้อยู่รองบวยเลยสำหรับทีมใหญ่ๆอย่างซาลซ์บวกว่าผิดฟอร์มไปพอสมควรแล้วก็ อ่าไปเจอทีมที่ฟอร์มนอกบ้านไม่ค่อยดีและก็ไม่ค่อยสม่ำเสมออย่างเงี้ยเท่าไหร่ผมว่าค่ำคืนนี้เจ้าบ้านไม่น่าแพ้สำหรับซาลซ์บวกตัวที่สองนอนรอฝั่งเจ้าบ้านไว้ก่อนน่าจะปลอดภัยส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นศึก อ่าอียิปต์พรีเมียร์ลีกครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้เลยครับอาลีไคโลครับทีมอันดับสองจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของพีระมิด เอฟ ซี คู่นี้ต้องบอกว่าอาลีไคโลตามอันดับสองเนี่ยตามหลังพีระมิดอยู่สิบเอ็ดแต้มก็จริงแต่แข่งน้อยก็ถึงสี่นัดนะฮะแข่งน้อยก็ถึงสี่นัดก็ถ้าจะลุ้นแชมป์เจ้าบ้านอย่างอาอาลีค่ำคืนนี้ต้องเอาต้องมีสามแต้มครับถึงจะมีลุ้นอ่าถึงจะมีโอกาสได้เบียดขึ้นไปลุ้นแชมป์นะเพราะอ่าพีระมิดไปยี่สิบเจ็ดนัดและอาอาลียี่สิบสามค่ำคืนนี้ต้องตัดแต้มให้ได้เสมอ เสมอก็ยังหืม ก็ยังเดือดร้อนอยู่นะเพราะด้วยนะฮะห่างแต้มมันค่อนข้างห่างแล้วก็ถึงแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าก็เถอะฮะแล้วก็ฟอร์มก็ถือว่าดีด้วยทั้งคู่เลยสิบนัดหลังสุดอาราลีเจ้าบ้านไม่แพ้ใครชนะเก้าเสมอหนึ่งส่วน จ่าฝูงยังพีมิตไม่ต้องสืบครับสิบนัดชนะรวดครับและนัดล่าสุดสามารถบุกไปชนะอ่า เอติฮัดได้ถึง สี่ศูนย์ ส่วนอานาลีก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะจาอิดไปได้ สองศูนย์ ก็ค่ำคืนนี้เป็นการห้ำหั่นกันระหว่าง สองทีมที่ลุ้นแชมป์มาแต่อาอาลีบอกตรงๆเลยว่ามีดีในบ้านให้เราได้สนุกกันดังแน่นอนค่ำคืนนี้แบกมาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรครึ่งหนึ่งแบกใส่หลังมาสำหรับอาลีอ่าอย่างรองจากฝูงแต่ ถ้าเทียบชื่อชั้นมันเสมอกันอย่างเงี้ยและฟอร์มไม่ได้ต่างกันแต่ในบ้านอานาลีซื้อขนมกินได้นั่งรอได้เลยหนึ่งลูกมีโอกาสเฉือนไหมมีครับมีโอกาสเฉือนแน่ๆสำหรับอาลีเพราะทีเด็ดของเขาคือในบ้านแน่ๆเน้นๆและแถมที่สำคัญนะเสียประตูในบ้านค่อนข้างน้อยมากเลยสำหรับอันอาลีก็ค่ำคืนนี้ตัวที่สามขอบิดหน่อยนะ ขอขัดใจแม่ยกหน่อยแอดขอไปอยู่ที่อันอาลีไว้ก่อนแล้วกันเพื่อ ต้องเก็บสามแต้มเพื่อที่จะลุ้นแชมป์กันต่อไปสำหรับอียิปต์พรีเมียร์ลีกก็สรุปสามตัวค่ำคืนนี้ครับก็จะมี เอ่อ ฟารุสคอนสแตนตาครับแล้วก็ซาฟบวกแล้วก็อาอาลีไคโลรับรองทำกำไรและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแจ้งเตือนไปด้วยเดี๋ยวไลฟ์สดจะไม่เจอกันเสาร์อาทิตย์ขึ้นไลฟ์นะฮะแล้วก็ อ่าอยากได้แนวทางเพิ่มเติมจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเลย เข้าฟรีครับจะไปเอาแนวทางยังไงก็แล้วแต่ตัวเน้นตัววีตัวติดดาวหรือในโครงการสวยๆไม่ว่าจะเป็นของแอดเองหรือของกูรูชั้นนำอีกหลายท่านนะที่คัดสรรกันมาให้ในทุกๆวันและจะบอกใครเป็นสายบรรสดบอกแล้วว่า เอช เอ็น ที่บังคับของเราพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงโปรดใจจิ้มลิงก์เข้าไปเลยฮะเราแตกหนักแตกจริงแอดสรุปลงให้ทุกวันอ่ะในเฟซในไลน์แอดสรุปลงให้ทุกท่านดูทุกๆวันไม่มีโมกไม่มีเมคขึ้นมาอยู่แล้วก็จิ้มลิงก์เข้าไปแล้วไปเจอกันในบ้านแล้วกันวันนี้ไปก่อนแล้วครับและเหมือนเดิมพรุ่งนี้เราจะตื่นมารับทรัพย์ยิ้มรับทรัพย์ด้วยกันเหมือนเดิมวันนี้ไปละสวัสดีครับ